อะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดังใจก็ไม่รู้ทำไม ได้โปรดยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม อะไรอะไรที่เคยหวัง เอาไว้ก็ไม่เป็นดังใจ จะไร ได้โปรดยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
LANDOKMAI นะคะ ปิมค่ะ
แอนค่ะ
อัลบั้มนี้เป็นการรวมกันของเพลง สิบเอ็ด เพลงนะคะ แล้วก็สีม่วง สิบเอ็ด เฉด ก็เป็นเพลงที่ถูกครอบคลุมไปด้วยความรู้สึก สีม่วงของปิมนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปฟังแล้วก็สามารถตีความตามมุมมองของตัวเองได้เลยค่ะ
สีม่วงมันมีความตรงกลาง เพราะสีม่วงมันเกิดจากสีน้ำเงินและสีแดงใช่ไหมคะ มันเหมือนมีทั้งสุขและเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนชีวิตมันมักจะปนกันด้วยสุขและเศร้าเสมอ มันคือตรงกลางอะค่ะ
อัลบั้มนี้มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้สุข มากๆ แล้วมันก็ไม่ได้ทุกข์แบบทุกข์ระทมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า ปิมตอนปิมเขียนเพลงปิมรู้สึกว่าสีม่วงมัน มันครอบคลุมทุกๆเพลงอยู่ ก็เลยใช้ว่า purple ค่ะ ต้องไปฟังดูค่ะ
มีเพลงหนึ่งเพลงยอมในอัลบั้มนี้ติดอันดับหลายชาร์ตรู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ทำยากมากเนาะเพลงนี้
ใช
แล้วพอปล่อยออกไปแล้วคนชอบ
่
ก็ รู้สึก รู้สึกขอบคุณค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ใช่ จริงๆไม่นะคะหนูรู้สึกว่า
ใช่
เรา เราไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราอยู่กับ อะไรแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วค่ะ ซึ่งก็เลยทำให้แบบ เออ เรามีวิธีการแบบ เราไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้กดดันตัวเองอะไรขนาดนั้นแล้วค่ะ ใช่
ถ้าเอาแบบว่าในความรู้สึกหนูนะ
ก็
เสียงอุปิมมันแบบว่ามันค่อนข้างจะครอบคลุมความเป็น LANDOKMAI มากๆค่ะ ถ้าได้ยินเสียงอุปิมปุ๊บหนูว่าทุกคนรู้ว่านี่คือ LANDOKMAI เราทำวงกันมาประมาณห้าปีกว่าๆแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับหนูมันถือว่าเป็นเวลาที่นานนะ แต่ว่าเราไม่ได้หยุดทำเลยในระหว่างห้าปีนี้ค่ะ ก็เป็นการเดินทางที่คุ้มค่า
เราจะโฟกัสว่าเราอยากทำให้ทุกคนรู้สึกกับเพลงเรามากที่สุดค่ะ ก็อันนี้เป็น exhibition อ่า เปิดอัลบั้มใช่ไหม โปรโมทอัลบั้มเต็มของพวกเรานะคะ อัลบั้มแรก ชื่อ exhibition ว่า All My Purple Feelings เหมือนชื่ออัลบั้มเลย ก็ จะเป็น exhibition ที่บอกเล่าเกี่ยวกับแต่ละเพลงของพวกเราค่ะ ว่าแบบเอออัลบั้มนี้มัน มันเป็นยังไง อารมณ์แต่ละเพลงเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีแบบสอบถามด้วยว่า อ่า คุณเป็นสีม่วงเฉดไหน แล้วก็เหมาะกับเพลงอะไรในอัลบั้มนี้ด้วยค่ะ ฝากอัลบั้ม All My Purple Feelings ด้วยนะคะ เป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของพวกเรา LANDOKMAI เลย พวกเรา ตั้งใจทำกันมากๆค่ะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบอัลบั้มนี้กันนะคะ มันเป็นอัลบั้มที่ อ่า อาจจะดูแปลกใหม่จากพวกเราในตอนแรกไปบ้างนะคะ แต่ว่ามันคือการเติบโตของพวกเราจริงๆ ใช่ค่ะ ก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของ LANDOKMAI ค่ะในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ ใช่ก็รอติดตามรายละเอียดได้ซื้อบัตรได้ที่เดอะคอนเสิร์ต
ใช่
ก็ฝาก เอ็ม วี เพลงยอมด้วยค่ะ
เป็น Creative Director เองค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนดูค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหมดแรงไปเยอะ
ฝากด้วยนะคะทุกคนทั้งอัลบั้มแล้วก็ เอ็ม วี แล้วก็ คอนเสิร์ตใหญ่
ก็สามารถติดตามข่าวสารของพวกเรานะคะ ได้ทั้งทางเพจ Facebook Whattheduck แล้วก็ LANDOKMAI เลยค่ะ หรือว่าโซเชียลทุกช่องทางเลยค่ะ ของ Whattheduck แล้วก็ LANDOKMAI ค่ะ